ใครที่กำลังมองหารองเท้าลายพรางรองเท้าแตะแบบหูหนีบนะสวมใส่ในหน้าฝนนะ ลวดลายสวยงามดีไซน์สวย support ดีมีกันลื่นนะ สบายทุกย่างก้าวแนะนำรองเท้ารุ่นนี้ Combine จาก Rubber Soul นะเป็นรองเท้าแตะลายพรางที่สวยมากๆนะพื้นนี่ยืดหยุ่นนะไม่ยวบไม่ย้วยคือรุ่นนี้ดีนะ นะพื้นสัมผัสด้านบนเนี่ยดีมากๆนะนุ่มสบายเท้าด้านล่างเนี่ยนะ เป็นแถบลายๆเนี่ยกันลื่นทุกคู่เลยนะฮะ สวมใส่ในที่พื้นพื้นที่ลื่นๆได้สบายๆเลยนะนี่นะ ดีไซน์สวยมากๆมีให้เลือกหลายสีนะครับหูรองเท้าเนี่ยไม่รัดเท้าไม่ไม่กัดเท้านะไม่บาดเท้านุ่มสบายมากๆนะ คุณจะใส่ยืนใส่เดินนะได้ตลอดทั้งวันไม่ปวดไม่เมื่อยนะ ใครที่อยากจะได้รองเท้านะลายพรางดีไซน์สวยๆแบบนี้นะจัดไปฮะคลิกได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะ Combine จาก Rubber Soul นะรองเท้าแตะแบบหูหนีบนะดีไซน์สวย support ดีมีกันลื่นสบายทุกการสวมใส่ปลอดภัยทุกย่างก้าว Rubber Soul รุ่น Combine ถูกใจจริงๆครับ